สวัสดีค่ะ เมนูวันหยุดวันนี้เรามาทำทับทิมกรอบไว้ทานเล่นๆกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมน้ำสีรองรับทับทิมก่อนนะคะ วันนี้เราใช้สีแดงค่ะ และทับทิมวันนี้ของเรานะคะทำจากบัวหิมะค่ะ นี่นะคะ หน้าตาบัวหิมะของเรา เดี๋ยวเราไปหั่นเต๋ากันค่ะ หั่นขนาดตามที่เราต้องการเลยนะคะ เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นเต๋ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาแช่น้ำสีนะคะ ให้เขาเปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ แช่ไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ วัตถุดิบเครื่องปรุงมีกะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ น้ำตาลทราย ห้าร้อย กรัมค่ะ บัวหิมะหั่นเต๋า หนึ่ง ถ้วย แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่ง ถ้วย แล้วก็ใบเตยค่ะ เอาไว้ต้มน้ำตาลกะทินะคะ เกลือ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็เอาบัวหิมะที่แช่น้ำสีไว้มาคลุกกับแป้งนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ หรือแป้งมันนั่นเอง คลุกให้เขาติดแป้งมันค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ใครๆก็ทำได้นะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้แป้งติดกับลูกทับทิมของเรานะคะ หรือบัวหิมะแช่น้ำสีสีแดงนั่นเอง เราจะเรียกว่าเม็ดทับทิมนะคะ คลุกเบาๆนะคะ พอคลุกกันจนแป้งติดเม็ดทับทิมของเราแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปกรองนะคะ กรองในที่กรองกะทินะคะ กรองเพื่อให้เหลือแป้งส่วนที่ยึดเกาะกับเม็ดทับทิมของเราเท่านั้นนะคะ เวลาไปลวกจะได้น้ำของเราจะได้ไม่ ไม่ข้นมากจนเกินไปค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมาช่วยแยกแป้งอีกทีหนึ่งนะคะ แต่สั่นแค่เพียงเบาๆนะคะ เอาแค่เศษแป้งที่เขา ไม่ได้ยึดเกาะกับเม็ดทับทิมออกนะคะ ค่ะ ค่อยๆสั่นค่ะ ค่อยๆ ทำมือเบาๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไป เทใส่น้ำลวกเลยค่ะ เพราะว่าเราต้มน้ำเดือดรอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มกันค่ะ ต้มในน้ำเดือดนะคะ ถ้าเขาสุกเขาจะลอยขึ้นค่ะ แล้วเราก็จะตักน็อกในน้ำเย็นนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งหลุดค่ะ เรามาเตรียมน้ำกะทิกันค่ะ ต้มน้ำนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ใส่ใบเตยของเราลงไปเลยค่ะ จะได้หอมๆ แล้วก็ใส่กะทิใส่เกลือลงไปค่ะ ไม่ต้องให้เดือดมาก ไม่ต้องให้แตกมันนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูง่ายๆ ใครก็ทำได้ค่ะ ทำทานกันในวันหยุดนะคะ หวานเย็นชื่นใจค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ